ชาวเน็ต TikTok วิจารณ์ท่าเดินเจนนี่BLACKPINKถึงไทยปุ๊บดราม่าปั๊บ เดินทางถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่ผ่านมาสำหรับเจนนี่BLACKPINKซึ่งเจนนี่ได้เดินทางมาจากฝรั่งเศสและบินตรงมาที่ไทยทันที หลังจากที่เจนนี่ landing แล้ว เธอได้ออกมาจากประตูซึ่งมีแฟนคลับไปรอต้อนรับ เจนนี่ปรากฏตัวด้วยชุดเสื้อแขนยาว กางเกงขายาวสีม่วง พร้อมทั้งใส่หูฟัง และสวมแว่นตาสีดำ เจนนี่เดินกอดอกอย่างสบายใจขึ้นรถที่จอดรออยู่ด้านหน้า และช็อตนี้เองก็เกิดดราม่า มีชาวเน็ตแชร์คลิปของเจนนี่เดินกอดอก พร้อมทั้งแสดงความคิดเห็นต่างๆ นานา แต่อย่างไรก็ตาม เพราะเจนนี่เดินทางมาเหนื่อย แถมยังต้องขึ้นแสดงคอนเสิร์ต เรียกได้ว่าสวย strong ลงจากเครื่องปุ๊บพร้อมขึ้นคอนเสิร์ตทันที